องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะจ่ายเงินยืมได้ก็ต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยได้กำหนดถึงการที่ เจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ จะยืมเงินเพื่อเดินทางไปราชการเนี่ยจะต้องเข้าเงื่อนไขในข้อ แปดสิบสี่ นะครับ ก็คือว่าการจ่ายเงินยืมเนี่ยจะจ่ายได้แต่เฉพาะผู้ที่ยืมได้ทำสัญญาการยืมเงินเอาไว้นะครับ ก็คือจะต้องทำสัญญาการยืมแล้วเท่านั้น และอีกเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยก็คือผู้บริหารท้องถิ่นได้อนุมัติให้จ่ายเงินยืมตามสัญญาการยืมแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการจะยืมเงินเนี่ยก็จะต้องทำสัญญายืมนะครับ และผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติจึงจะสามารถยืมเงินเพื่อเดินทางไปราชการได้นะครับ